วันนี้เราจะพามาดูที่เราเพาะชำไว้นะคะ เคล ล็อตนี้ทั้งหมดอยู่ที่ห้าสิบสองต้น ส่วนนี้จะเป็นดิวมาเล ดิวมาเลนี่เราเพิ่งชำมาเมื่อวานนี้ปักกิ่ง ตัดกิ่งมาปักชำได้เลย อันนี้ ถ้าติดช่อแล้ว ติดใบแล้ว จะจะขึ้นสวยนะคะ เราจะไปวางโชว์ตั้งสวนแบบเป็นถุงอย่างนี้เลยก็ได้ หรือเราจะไปลงดินก็ได้ แล้วก็ขยายพันธุ์ อันนี้ไอ้ต้นดิวมาเลย เชฟมีเป้าหมายว่าจะขยายพันธุ์ชำไว้อยู่ที่สองร้อยถุง ตอนนี้ก็เริ่มทยอยทำยังไม่ได้เริ่มนับถุง ส่วนเคลก่อนหน้านี้จะอยู่ที่เราหว่านหว่านทิ้งไว้ เราไม่อยากให้มันแน่นเกินไป เราอยากจัดใส่ฟอร์มใส่กระถางเพื่อที่เวลาขายลูกค้าจะได้ขายง่ายๆ อันนี้คือเมื่อวานที่จับเขามาลงเนี่ย สภาพเขาจะเป็นอย่างเงี้ย แต่ไม่ตายค่ะ น้องข้างอึด แต่จะทิ้งใบเพลียเพราะว่ารากสะเทือนมาก ฉะนั้นช่วงที่เราจับเขาใส่กระถางเนี่ย เราจะไม่ขยับขยาย เคลื่อนย้ายเขาไปที่ไหน จนกว่าเขารากเขาจะติดคงที่ถึงจะย้ายกระถาง ย้ายกระถางไปไว้ในจุดที่เราต้องการโชว์นะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้คือย้ายกระย้ายลงกระถางได้สองวันแล้ว อย่างเงี้ย ยังไม่ต้องไปทำอะไรเขา อย่าไปจับอะไรเขามาก ช่วงนี้รากเขากำลังเดิน เพื่อที่จะให้รากแน่น ถ้ารากรากเขาอย่างเงี้ย อย่างต้นเนี้ยรากเขาแน่นแล้ว เขาติดแล้ว เขาก็จะตั้งช่อออกมาสวยๆ อย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ย จะตั้งช่อออกมาเลย อันนี้ก็ขยายเมื่อวาน เมื่อวานเนี้ย ก็ยังมีเพลียๆยังมีแบบแนวโซซัสโซเซเหมือนคนเมาอ่ะ ทิ้งตัว ดินที่เชฟใช้ปลูกก็คือดินที่หมักเอง เมื่อวานหลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วลงกระถางเรียบร้อยแล้ว นี่เลย เชฟก็ใช้น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่แหละ ผสมน้ำสามฝาต่อน้ำหนึ่งกระป๋อง อันนี้ประมาณสิบลิตร แล้วก็ผสมผสมรวมกันแล้วก็ตักราดให้เขาอีกทีหนึ่ง เพราะมันจะมีผลต่อการไปย่อยสลายของตัวดินด้วย แล้วไปดึงธาตุอาหารทั้งหลายให้รากของเคลเขาดูดซับอาหารได้เยอะ นี่คือดินที่เชฟผสมเมื่อวานนี้ก็กองเนี้ยหมดทั้งกอง ให้ดูจะเป็นอย่างนี้ ใบก้ามปู ขุยมะพร้าว แกบดำ ขี้วัว แล้วก็น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลดไป ทีนี้เชฟจะย้ายดินพวกนี้อีกรอบนึง ก็คือจะจับเขาใส่กระสอบ โดยที่ก่อนใส่กระสอบจะคลุกในตัวของ ปูนขาว คลุกไปหน่อยหนึ่งให้มันสร้างธาตุอาหารลดค่าความเป็นกรดบางส่วน อย่างเช่นแกลบ ซึ่งเราคาดว่าน่าจะยังมีความเป็นกรดเป็นด่างอยู่ ให้มันลดค่าของกรดด่าง แล้วก็ ใส่กระสอบมัดปากถุงไว้ทิ้งไว้อย่างนั้นประมาณสักเดือนหนึ่ง แล้วก็เอามาปลูกผักได้เหมือนเดิม วันนี้คลิปมีอยู่แค่นี้นะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า